แต่ว่าผมเชื่อว่าคือเด็กรุ่นใหม่มาที่ดูเราแล้วอะไรเงี้ยเยอะแยะเหมือนกับแม็กเงี้ยมาเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมว่ายังไงมันก็ดีขึ้นแต่แค่ว่า ผมว่าดนตรีก็เหมือนกันแหละมัน
อืม
ก็จะมีแก๊งที่กูไม่กลับ ก็ปล่อยเขาไปอะไรเงี้ย
อืมอืมปล่อยเขาไป อืม เมื่อก่อนเหมือนที่บอกว่าเราอยากดึงคนที่อยู่ในวงการเราให้มันนั่นทุกวันเนี้ยเรื่องของมึงแล้ว
อืม อืมอืม อ่า
กูไม่รอละ
แล้ว ก็ทำคอนเทนต์ไปอยากดูก็ดูไปเออแค่นี้
เออแค่นั้นนี่อยากดูก็ดูไม่ดูเรื่องของมึง อืม
ถ้าได้โปร่ง ทิปดาดับเขาเรียกว่า Triple O ใช่ไหมกิฟ
Triple O สามตัว double
Triple O Clapton แต่งบน้อยหาแบรนด์จีนสเปคเดียวกันหรือโกดังมาแทนได้ไหมครับจำเป็นต้อง
อืม
all solid board ebony ไหม all solid ไม่จำเป็นแต่ว่า
อืม
fretboard ebony ค่อนข้างจำเป็น
อืม
แต่ว่า มันไม่ได้ขนาดนั้น คือหมายถึงว่าถ้าทุกส่วนมันใช่หมดแล้ว ebony ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
อืม
ebony อ่ะ มันก็ถูกเฉลี่ยกันไป แต่ถามว่า
อืม
ebony มีผลไหมมีผลมากเลย ในความที่มันเป็นความเป็น Clapton พูดง่ายๆเสียงมันชัดแต่จริง
เสียงมันจะชัด
dynamic มันจะจมนะ
อืม
มันจะใสอย่างเดียว
มันจะไม่มีไอ้เขาเรียกอะไรโปร่ง
คือเอาง่ายๆ ถ้าถามผมนะถ้าเป็นผมอย่างนี้ก็ได้
อืม
การที่เราจะหา fretboard ebony เนี่ยค่อนข้างยากในกีตาร์ราคาจีนราคา
โป่งโป่งแทบไม่ค่อยมีอ่ะ
ล่างๆ
อืม
อ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นของแพงทีนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเราไม่จะไม่ไปถึง Martin เนี่ย ซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะ
อืม
นึกออกไหมหมายถึงว่าให้มันเป็นไอ้ Triple O เนี่ยแล้วก็เป็น OM ที่มันเป็นrosewood backside rosewood เนี่ย
อืม
<coughs> ไม่ต้อง all solid หรอกแล้วเราเก็บเงินไปเรื่อยๆ คืออันดับแรกคือ ให้มันพิสูจน์กับเราว่า นายคือทรงที่เราชอบจริงๆ
อืมแค่ทรงก่อนใช่ไหม
เพราะว่า เอาจริงๆอ่ะทรงแล้วก็ไม้ข้างไม้อะไรได้คอเคยได้เนี่ย
อืม
มันก็ถือว่าผ่านแล้ว เป็น
อืมอืม
ebony เนี่ยมันก็ใช่ขึ้นมาอีก มันคือ complete ใช่แค่นั้นอ่ะ
อืม
แต่คุณอย่าลืมนะว่ามันต้องเป็น V shape นะ ถ้าเป็น Clapton อ่ะพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็มีผล
อืมคอวีอ่ะอืม
มันก็มีผลเหมือนกันนะ มีผลพอๆกับ
อืม
fingerboard เหมือนกันว่ามี ebony เหมือนกัน ทีเนี้ยพอเป็นคอ V ผมก็เคยมียี่ห้อจากาดอะไรพวกเนี้ยของจีนไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นเก่าๆอ่ะจะมีตามโกดังอ่ะเป็นคอ V อ่ะแต่ว่าของจีนไม่ทำคอ
มี
V หรอกไม่มีคอ V ส่วนใหญ่มันจะทำเป็น modern มากกว่า
ซีเชฟ
แต่ว่าคุณภาพไม้คุณภาพอะไรจะดีคุณภาพของจีนจะดีกว่าของโกดังนะ
ถูก
โกดังบางทีเจอไม้อัดเจออะไรพวกนี้ บางทีแปะมาเป็น rosewood แต่ข้างในเป็นไม้อัดอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าโอ้ยของราคาแค่นี้อย่าไปซีเรียสเลย 4,000 4,000 5,000อย่างเงี้ย
<laughs> มี ซื้อมาเหอะอืม
เอาเป็นว่าสเปคให้คร่าวๆให้มันตรงอ่ะไอ fretboard เป็น ebony อ่ะยังไม่ต้องไปเอาก็ได้
ดู เอารูปทรงเอาอะไรก่อน
เอาลักษณะไม้ให้มันตรง
อืม
fingerboard ยังไม่จำเป็นก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าจะซีเรียสจริงๆนะ
อืม
เก็บเงินแล้วก็ซื้อ Clapton เลย ให้มันพิสูจน์กับเราก่อนว่า
อืม
เอ้ย นายเป็นคู่หูเราหรือจริงหรือเปล่าเพราะจริงๆอ่ะTriple O ที่เป็น rosewood มันก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
หาลองก่อนก็ได้หาแคปชั่นบางทีคุณอาจไม่ชอบก็ได้
อืม ใช่จริงๆจริงๆ แหมมันพูดยากว่ะมันเกี่ยวเทคนิคการเล่นด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหากันไม่งั้นผมจะพูดแล้วเดี๋ยวมันจะยาว
อืมอืม
มันจะมีวิธีเล่นของมันพอเวลาเล่นเล่นนี่เนี่ยเราค่อยว่ากันวันหลัง
อืมอืม